กับสบายดีและสวัสดีพี่น้องพังลาวพังไทยและทางต่างประเทศ กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel เนาะมื้อนี้สาวแววสิพาพ่อแม่พี่น้องไปสร้างบุญเนาะสร้างบุญสร้างทาน ที่วัดบ้านเฮานั่นเองเนาะก็คือไปลงบริจาคให้พี่น้องเนาะ บริจาคที่ว่าเพิ่นสิจัดงานพระพุทธรูปที่ว่าสมโภชพระนะเนาะพระพุทธรูปเฮานะ ก็ สาวแววสิลงบริจาคมีเทียน3คู่เนาะแล้วก็น้ำ1แพ็คแล้วก็ มีไผ่มงคล1ก้อพี่น้องแล้วก็มี เทียนเอ้ยมี <laughs> ขอโทษพี่น้องเนาะมีไผ่เพหนึ่งว่าแล้วก็น้ำหวานเนาะน้ำหวาน แล้วก็มีเงินเนาะไปบริจาค เพิ่นแล้วก็สิลงไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่าทางวัดเพิ่นนะ ได้ตกแต่งพระพุทธรูปที่สิจัดงานสถานที่เป็นแนวใดเนาะสาวแววก็ยังบ่เคยไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันตั้งแต่โดนแล้วเนาะก็มื้อนี้ก็เป็น ถือโอกาสที่สิได้ลงไปถ่ายคลิปอัปเดต ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะก็ลงไปทางวัดเฮาเลยพี่น้องวันนี้เนาะ ตอนนี้เฮาก็ย่างลงไปทางวัดพี่น้องเนาะ ก็ฮ้อนแดดช่วงมื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี่นะคือฝนสิตกนี่บัดมื้อนี้นะคือแดดแฮงเนาะ แดดแดด เหี่ยมหมด <laughs> แต่ก่อนนี่ก็คือแบบว่า แบบบ่แดดแฮงเมื่อวานนี่ฝนตกพร้อมไปงานดอกหมู่เมื่อวานนี่เนาะ มื้อนี้ฝนว่าแดดแฮงอีหลี ควัน กำลังลงมาวัดเนาะ ฮ้อนแดดแฮงเลย มื้อนี้คนคือสิบ่หลายปานใดมื้อนี้เนาะ ปกติก็สิหลายอยู่ แบบว่าเมื่อคืนนี้มื้อวานนี่มีงานบุญในบ้านเด้ ถ่ายรอบๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเด้อนะ ห้องน้ำเพิ่นก็ได้ทาสีแล้วเนาะ ทาสีห้องน้ำกันเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรอบๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่หยังแหน่
เกณฑ์ในคืนนี้อยู่ตรงนี้
ทางนี้เพิ่นก็ได้ ห้องอิหยังก็บ่รู้เนาะที่เพิ่นได้ใส่ยางเพิ่นสานนะเนาะแล้วก็มาปะ ใส่ ข้างพระพุทธรูปเฮาเนาะ นี่เพิ่นก็นิ่งแพยางให้พี่น้องเอ้ยนิ่งเส้นพางเนาะเสือกพาง ทางห้องน้ำเพิ่นก็ทาสีเรียบร้อยแล้วปูตากิโลแล้วเนาะ ส่วนสาวแววก็สิย่างเข้าพู้นแหละทาง หัวแจกพู้นแหละเนาะสิไปบริจาคก่อนเนาะ หัวผู้หญิงผู้หญิงเพิ่นลงมาบ่มื้อนี้ มันแดด คนบ่หลายมื้อนี้ มื้อนี้ผู้หญิงเพิ่นลงมาบ่หลายเนาะบ่หรือแนวใดมื้อนี้ลงมาอยู่บ่
ลงมาอยู่
ว่าแล้วมาช่วงเที่ยงเนาะ ตอนนี้สาวแววกำลังขึ้นไปบ่อนเพิ่นจดชื่อผู้ที่มาบริจาคนั่นเองเนาะ ก็อยู่3คนตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเพิ่นก็พักเที่ยงกันแล้วก็ขึ้นไปเนาะพี่น้อง เอาแม่อันนั้นได้ใส่แม่ทาท่าได้ซะ
ต้องคนคนละเช้า ซื้อน้ำลง
ว่าสิบริจาคแพร่ว่าเราเป็นคนจดแม่นบ่
อยู่เล่าเลยแม่นบ่
คือว่าเจ้าจ่ายไปเนาะนี่เดือนนี้เนาะ
จ่าย8,000
8,000เลย
นี่เนาะนี่ก็ บ่อนบริจาคเพิ่นจดชื่อจดเสียงเพิ่นมาบริจาคเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เฮ็ดบัตรซองบัตรข่าวบุญนำเนาะ 4,000 กว่าซองพี่น้อง ก็หลายอยู่เนาะ นี่ก็เพิ่นตกแต่งสีสัน จัดงานนั่นแหละเนาะคือทางบ้านสาวแววก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อก็บ่ฮู้คักปานใดเนาะ ก็ยังเฮ็ดยังจัดสถานที่ยังบ่แล้วให้พี่น้องเพราะว่า ทางบ้านบ่เคยเฮ็ดก็สิเฮ็ดให้ช้าแน่เนาะบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้
เอารถเข้ามาพี่ได้โอ้รถสอบ
สิไป
ล้อเขาก็ไปพบกันล้อ
ข้างนอกวันนี้เนาะสิย่างเมื่อแล้วก็อัปเดตวัดเลยพี่น้อง
มันเป็นยังคำบรรยากาศดีมันห้องพอดีเมาเด็ดตายพอดีไอ้คนสวยถ่ายนี่หน่อยดิ
ฮะ
ถ่ายนี่หน่อยดิจะออกทีวีว่ะ
โดยสบายดี
สบายดีเป็นทางไหนเว้ย
ผู้ว่าวรอ เพิ่นหยอกเนาะเพิ่นมักหยอก มะม่วงกระดกดกพี่น้องเนาะ ปีนดกวงปีกายนี่มะม่วงบ่ดกปีกายเดี๋ยวสิมาถ่าย ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะมะม่วงกระสอให้พี่น้อง ปีกายนี่บ่ดกแบบหากินส้มกินแจ่วก็ยังบ่มีเนาะ ปีนี้ดกขนาดปีนี้ทุกกกเลยมีเลยเนาะ แต่ก็เฮ็ดให้มันบ่เห็นบ่คักเนาะ แต่ซูมกล้องเอาเนาะ เห็นบ่คักเนาะทั้งเทิงพุ่นดกดก แต่อย่างน้อยเนาะตอนมะม่วงสุกกะ พากันมาหาเก็บมะม่วงเพราะว่ายามลมเพิ่นพี่น้อง ยามลมได้แต่ว่าก็มะม่วงสุกสิตกเนาะเพิ่นก็มาหาเก็บในวัดนี่แหละ แต่อย่างน้อยพากันแล่นเล็ดๆลงมาเนาะตากลมตากฝนมาเก็บ ห้องน้ำก็ได้ทาสีเรียบร้อยแล้วเป็น สีเขียวอ่อนเพิ่นพี่น้องเนาะเขียวเหลืองหั่นแหละ ปูตากิโลเรียบร้อยแล้ว ทางนี้มันก็เฮ็ดต้นเสาดอกไฟเนาะ ยามเที่ยงสิคนก็กินเมื่อกินข้าวกินน้ำเนาะก็เฮ็ดให้บ่มีคน กะกำลังตกแต่งได้ประมาณนี้เนาะ แต่เวียก็บ่ฮู้ความสิฮ้องว่าเขาฮ้องว่าเพิ่นฮ้องว่าอิหยัง บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะครั้งแรกนี่กะ บ่เคยเห็นว่าอันเพิ่นเฮ็ดอันอิหยัง ว่าจังได๋เนาะใส่ยางอันนี้นะพัน ใส่ยางใส่ฝ้ายนี่ เพิ่นฮ้องว่าอีหยังก็บ่เคยเห็นก็เลยบ่ฮู้ชื่อ เพิ่นก็ เฮ็ดต้นเสาดอกไฟติดตากะโลให้แล้ว กำลังตกแต่งได้ส่ำนี้เนาะยัง บ่ทันแล้ว เพราะว่าทางบ้านก็บ่เคยจัดงานบุญ สมโภชพระพุทธรูปจักเทื่อก็เลยให้ซักซ้าในการจัดสถานที่เนาะพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ฮู้ ก็เลยก็แบบซ่าแน่บ่เคยจัดแบบนี้จักเทื่อหั้นนะก็ครั้งแรกในบ้านเนาะวัดในบ้านเพราะว่า วัดบ้านไซเวียวก็ ยังบ่เคยแบบว่ามีพระใหญ่จักเทื่อเนาะหาก็มีแล้วก็สิสมโภชก็ครั้งแรกพี่น้อง แล้วเนาะบัดนี้ไซเวียวก็สิได้ เพิ่นแหละกลับเมื่อทางบ้านเพิ่นแหละทางเฮือนเพิ่นแหละบัดนี้เพราะว่าตะกี้ว่าสิลงมาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นเนาะ สิลงมาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นแต่ว่าพวก ผู้ใหญ่ผู้แก่เพิ่นก็ขึ้นเฮือนขึ้นบ้านมาแล้วเนาะ กะอีกอย่างคนก็บ่หลายมื้อนี้เพราะว่า มีงานบุญเมื่อคืนนี้เนาะเพิ่นก็สิครบงานบุญนั้นจนแจ้งพี่น้องก็เฮ็ดให้อยากอยู่อยากนอนเนาะ เพิ่นก็เลยแบบสิน่าสินอน พักผ่อนมื้อนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็ช่วยเวียกช่วยงานเพิ่นบุญ จนแจ้งสว่างตาใส่บาตร หยาดน้ำเรียบร้อยเนาะสาวเวียก็ได้ไปมื้อเช้านี้ก็ใส่บาตรมื้อเช้านี้เพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็น่าสิอยากอยู่อยากนอนนั่นเองเนาะ สาวเวียก็สิได้ขอตัวกลับไปเมื่อเฮือนบัดนี้ เพราะว่าว่าสิเฮ็ดเวียกก็บ่ได้เฮ็ดเนาะซอยเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเมื่อเบิดแล้วเนาะ เพิ่นก็ได้นิ่งเสือกพางเนาะ ก็ไกลเติบให้พี่น้องนิ่งมาหาทางทิศประตูกรุงเพิ่นน่าสิเป็นแบบว่า ทางใจกลางนี่บ่อน บ่อนนั้นพ่อพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมงานเนาะมาสมโภชพระในบ้านในวัดเท่านั้นเองพี่น้องเนาะเพิ่นก็สินิ่งไว้เนาะเป็นข้าง แต่เวียก็บางทีก็เว้าผิดว่าถูกเนี่ยเนาะเพราะว่าบ่เคยเห็นบ่เคยฮู้จักเทื่อนะก็น่าสิเดาๆไปหั้นแหละ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิผิดสิถูกก็ต้องกล่าวขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะเว้าไปก่อนเนาะบางเทื่อ เพราะว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อสาวเวียก็เดาๆไปว่ามันสิแม่นบ่หรือจังไดเนาะ พี่น้องเนาะ ครั้งแรกของวัดนั่นแหละก็คือตกแต่งก็ยังบ่เป็นแล้วก็ยังบ่จักปานใดก็เลยเฮ็ดให้ ซ่าๆเนาะก็คือ วันมื้อนี้ก็เป็นวันที่13บ่13มีนาเนาะ สิเข้าที่19มีนาก็คือ ไวเฮ้ยพี่น้องเนาะสิฮอดแล้วถ้าที่18เพิ่นก็สิว่าจัดงานเลยเนาะแบบงานครบงานกันนะเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็สิครบงานแล้วก็ที่19ก็เป็นมื้อเนาะ ก็สิฮอดแล้วอีก 3-4 มื้อเพิ่นพี่น้อง <laughs> อีกบ่ดนเนาะ บ่ได้ดนปานใดเด้อเนาะ ฮอดไววันเวลาเนาะผ่านไปไวเพิ่นพี่น้อง เฮาก็กลับเมื่อบ้านเมื่อเฮือนหา เฮ็ดเวียกเฮาบัดนี้ว่าสิเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นแต่บ่เห็นผู้ใดเนาะสาวเวียก็เห็นแต่ผู้ชายก็บ่ได้อยู่เนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นนำเพิ่นเวียกผู้ชายเนาะ แดดแฮงเพิ่นพี่น้อง เอ้าเนาะเมื่อวานนี่ครึ้มครึ้มแล้วก็ฝนตกเนาะผัดเป็นงานดองหมู่ในบ้านนี่แหละสาวเวียก็ไปเนาะแต่ว่าบ่ได้อัดคลิปลงเพราะว่ายากเวียกแน่ ก็เลยน่าย้านแบบเพิ่นเปิดเพลงนะสิมีเสียงเพลงยันติดลิขสิทธิ์เนาะก็เลยบ่ได้อัดคลิปให้พี่น้อง ฝนตกปลอมฝนตกฝอยให้พี่น้องคือบ่แม่นตกเม็ดใหญ่เนาะฝนตก หยาดๆเอานะแต่ว่าบ่แฮง ครึ้มแล้วก็ลมแฮงเมื่อวานนี้ ลมแล้วก็หนาวเอ้าว่ะ สมว่าเป็นแนวนี้งานดองกันวะ ทางวัดเพิ่นนะต้นมะม่วงนะเป็นดกเพิ่นพี่น้องว่า มา VS กับต้นม่วงเฮือนสาวเวียวเนาะ บ่เป็นหมากเลยเพิ่นพี่น้องปลูกได้5 ปีแล้วไปจักนี่5-6 ปีแล้วไปจักบ่เป็นดอกเลย เป็นกะ เป็นน้ำหน่วยเนาะเบิ่งเห็นแต่หน่วยเดียวเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันสูงเนาะน่าสิบ่เห็น เห็นหน่วยเดียว เห็นหน่วยเดียวเท่านั้นบ่มีเลยเดี๋ยว <laughs> หน่วยหนึ่งสองหน่วยเนาะเดี๋ยวสิอัดคลิป ปิ้นกล้องหลังให้เบิ่งเนาะยังเหลือแต่ก้างให้พี่น้องอันนี้ เหลือแต่ก้างเพิ่นเนาะนั่นก็ เห็นหมากนิดหน่อยฮะว่าเท่านี้ในเงินสาวเวียวนะบ่เป็น หมากม่วงก็ได้มีแต่ใบอายุอยู่ แต่ว่าบ่มีม่วงเหมือนเฮือนคนอื่นนะเนาะดกดก แต่เฮือนสาวเวียวบ่มีฮอดดอกฮอดหยังเนาะ คือ ต้นหมักหุ่งเขากับต้นนี้กับบ่มีหมากแล้วเนาะห่วงมาเลย แต่ก็ต้นหมักหุ่งต้นนี้ก็ยังอยู่เนาะ ผู้ทางนอกจะเพิ่นก็พากันไปเฮือนป้าเนาะ นี่ก็หากระปลูกก็ยังบ่เป็นหมากเป็นหยังเฮ้ยพี่น้อง ต้นมะฮุ่งก็สิห่วงว่าแหละเบิ่งคือเห็นมะฮุ่งสุกบ่นะ ให้เบิ่งก่อนเนาะนี่ก็ มีอยู่หุ่งกำลังเริ่มกำลังสุกเนาะก็ยังเหลือแต่ต้นเดียวนี่แหละที่ว่ายังหลายกว่าหมู่ก็หันหน้าเพี้ยนมาแล้ว <laughs> อันต้นนี้ก็ยังเหลือแต่หมากเดียวเนาะต้นนี้ยังเหลือสองหมากเฮ้ยพี่น้อง ต้นนั้นก็ยังเหลือด้ามหมากแต่เป็นหมากน้อยคลิกคิคอตเนาะ น้อยแห้งสาวแววก็สิไปต่อยมะม่วงเอ้ยต่อยมะม่วงมากินเนาะคือเห็นเพิ่นเหลืองเลยอยากกินเด้เนาะยามเที่ยงๆนี่ ยามเที่ยงๆเว้นๆนี่จะต่อยเรียบร้อยให้พี่น้องหมากน้อยๆเนาะนี่ น้อยๆแต่ก็เฮาบ่ตั้งใจต่อยตัวนี้เนาะ แต่ก็ได้อีกหมากหนึงตั้งใจว่าสิต่อยตัวใหญ่นะพี่น้อง แต่ก็เห็นหมากน้อยนี่ก็เลยต่อยลงมาเนาะ เพราะเพิ่นสุกเร็วบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังได นี่เลยหมากที่สองยังสุกบ่คักเลยพี่น้องยังเขียวอยู่ น่าสิตำได้นี่เนาะ น่าสิสมควรกับตำบ่แม่นสมควรกับกินสุกเนาะ แต่ก็ได้อีกหมากหนึงเพิ่มอีกเพราะว่าเพิ่นสิออกติ่งเป็นกลางเดียวกันเนาะกับหมากน้อยๆดอกเดียวยังดิบอยู่นะ โอ้โห นี่พี่น้อง <laughs> ออกติ่งเดียวกันกับหมากตัวที่ว่าตัวนี้เนาะสุกๆตัวนี้ ออกติ่งเดียวกันหาเนี่ยมาใส่ก่อน โอ้ฮอนแดดเทื่อจนแตก ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแฮงเลย เมื่อวานนี้เด้หนาวก็หนาวลมแฮงคือหยังนี่คือพายุเข้านี่ ฝนก็สิตกเพราะฝน เอามาหุงมาแล้วกับมาหุงน้อยกับปานให้หมู กินกะเพิ่นก็สิชิมเบิ่งก่อนว่าสิแซ่บหรือบ่เนาะคือน้อยแท้ ปลาซิมอยู่ไหม เหลืองเทื่อมนี่เนาะ แซ่บเลยหวานนะ
หวานบ่
หวาน คนก็กินหมูก็กินเนาะปันก็กิน หมูก็อยาก แซ่บบ่แม่ หมูก็อยากกินคนเนาะ มันใหญ่แล้วอีกเดือน อีกประมาณเดือนหนึ่ง อีกเดือนเดียวก็ออกเลยเนาะลูกเพิ่นก็ ครบ4 เดือนแม่นบ่แม่ ครบ4 เดือน เดือน4นี่เนาะสงกรานต์นี่ พอดีเลยแหละ ท้องเพิ่นใหญ่แล้ว ลืมบอกเพิ่นสบายดีเพิ่นพี่น้องเนาะสบายดีแม่
สบายดี
ปัดงงอยู่แม่เฮา พี่เด็กบ่นะเฮายาเลย อิ่มเลยมาหุงตัวใหญ่นะบ่พาปาดสิ ม่วมให้มันสุกก่อนเนาะเพราะว่ามันยังบ่ทันได้สุก ยังดิบอยู่ยังเฮิมอยู่ป้าไว้ก่อน เดี๋ยวจังสิปาดกิน
ตุ้ย
ได้กินในแห้งยามเนาะ บ่ได้ย่านคนในหมูนี่ซ้ำที่ไล่ บ่ได้เห็นบ่นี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 ่บ่ได้เห็นบ่นี่ เออ
ไหนหัวมักนี่บอก
ซ้ำที่ไล่เพิ่นแล้วเพิ่นเข้าสวนนี่กะ ไปตุ้ยตุ้ยนี่ก็บ่ออก ถ้าเป็นไล่ท่านค่าตูเพิ่นรีเพิ่นจังไป หิวแล้วบัดนี้หิวแล้วบัดนี้นี่ได้กินได้ก็หิวได้สบายดี สบายดีสบายดีอยู่ตุ้ย <laughs> มาสิออกลูกแล้วเนาะ อีกเดือนเดียวก็ออกแล้วนี่เพิ่นนี่ อีกเดือนเดียวก็ออกแล้วตอนนี้อาบน้ำให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วนี่ อาบน้ำให้เพิ่นเลยตัวเพิ่นก็เลยสิบ่เปื้อนเนาะ อาบน้ำให้แล้วอาบน้ำให้แล้ว ยามเที่ยงก็อาบน้ำให้เพราะว่า ยามร้อนเนาะเพิ่นบ่ได้ไปหา มุดขี้ตุ่มทางใด พอเที่ยงแล้วก็อาบน้ำให้ <laughs> ให้พี่น้องเพิ่น อยากกินเนาะกินบ่อิ่ม เกาทองนี่ก็แม่นนอนเลยเกาทองนี่ ไปใส่ก็ไปนำ ไม่ได้ยากเนาะข้างล่างอยู่ ก็นอนพิษท่าได้นี่ โอ้ เกาทองให้ชิกันนอนเลย ป้าหันใจคือสิเมื่อยแท้นี่ ทางเบิ่งทองลูกเพิ่นเนาะ ลูกเพิ่นตีงเลยนะ อ้าวคือหันใจเมื่อยแท้นี่ สืบสืบสืบอยู่ นอนผิดท่า <laughs> พอนอนผิดทางเนาะเพิ่นนอนยาก เอาปีนทางใหม่ ปีนนอนทางใหม่ จังพอจังหันจะยากนอนผิดท่า เนาะตุ้ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตุ้ย <laughs> ตุ้ย อีตุ้ยตุ้ย <laughs> นอนนอน มือกันนี่นอนพิธาเนาะปีนมานอนข้างนี่บัดนี้ ทำสิเกาท้องให้ขี้ข้านจะเกาให้พี่น้อง ขี้ข้านเกาให้เพิ่น เพิ่นมาเกาท้องเนาะหมู มาเกาท้องมักรูปมักบาย ฮ้อนเด้อ เด้แม่ บ่ได้แม่นได้หมอหนูไปนำแม่กันนี่นะ ว่าจะซื้อกระสอบถ่านนำพ่อน่ะ เออ แม่นแล้ววะ ว่าเสียงแล้ววะ เอ้า นอนยากบ่นี่ กินทางใหม่อีกเลย ท้องใหญ่เลยนอนยากแล้วบัดนี้ สาวแววก็สิได้ขออนุญาตให้พี่น้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง ถ้าสาวแววผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อเนาะ การสาวแววสิได้ลงคลิปอีกเนาะ ว่าสิได้บอกให้พี่น้องอีกครั้งว่าชื่อช่องจั่งใดเนาะ สิตั้งช่องใหม่ แต่ว่าตอนนี้ยังตั้งบ่ทันแล้ว บ่าวต้าเพิ่นยังบ่ทันได้เอามาให้เนาะ ถ้าเพิ่นเอามาให้แล้ว สาวแววก็สิได้อัดคลิปลงบอกพ่อแม่พี่น้องว่าชื่อช่องแนวใดเนาะ ก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ แล้วก็เข้าไปกดติดตามใหม่ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้สาวแววเนาะ แล้วก็รับชมคลิปสาวแววจนจบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ฝากแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ช่องใหม่ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้ว่าชื่อช่องจั่งใด เพราะว่าเพิ่นยังตั้งบ่แล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ท้ายนี้ก็มีแต่คำว่าอวยพรให้พี่น้องเนาะ จงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ สุขภาพแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้น คิดการใดสร้างการใด ขอให้ประสบผลสำเร็จด้วยเถิด สาธุเนาะ พบกันในคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้อง ขอกราบคำว่าสบายดี บ๊ายบาย